เอาล่ะ จัดไปตามคำขอกับเพลงนี้นะครับ Blackpink กับเพลง How You Like That นั่นเองครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบรกกันสักแป๊บหนึ่งก่อน อ่ะ กดไลค์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม <laughs> กดไลฟ์ในแฟนเพจเรียบร้อยแล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งในช่วงหน้านะฮะกับ Play Game Same Me นะครับ โอเคนะเมื่อวานไปกันนะจ๊ะคุณปูนเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้านะ
Ninety-four F M Club.
เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม
คุณกำลังฟัง เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club คลื่นเพลงฮิตทั้งไทยและสากล
เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม
เร็ว แรง แสงทะลุมิติ สาม บี บี Ultimate Giga Fiber แพ็กเกจใหม่ล่าสุดจาก สาม บี บี ให้เน็ตแรงแบบสะใจ ไฟล์ใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่น กับเน็ตไฟเบอร์ออปติกความเร็ว หนึ่ง กิก เพียงเดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ สาม บี บี ใจดี up speed ให้ลูกค้าปัจจุบันทุกแพ็กเกจ ราคาเดิม ระเบิดความแรงข้ามมิติกันได้แล้วที่ สาม บี บี Shop ทั่วประเทศ โทร หนึ่งห้าสามศูนย์
ไม่ว่าจะสายโดดร่มตีป้อม ล่ามอน หรือสายยิงไม่ยั้ง ตามฟัง Play Game Same Me กับดีเจตั้ม up skill ปลุกความเป็นเกมเมอร์ในตัวคุณ เล่ามันๆ จันทร์ถึงเสาร์สามทุ่มเป็นต้นไป ตามฟังที่ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club
Yeah, this is X Life. This is X Spirit. เออทุก limit มีไว้พิชิต ออกไปกับ All New Isuzu X Series เหยียบให้มิดเพราะความสปอร์ตคือชีวิต จัดเต็มกับชุดแต่งแบบ X Stylish เพราะ my life is lit infinite เร่งแรงออกไปให้เต็ม spirit ออกไปใช้ชีวิตแบบ Infinite X Life All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์ X
ที่อีซูซุสหมอเตอร์สำนักงานใหญ่ลพบุรีราเมศ
ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด
สาขานครหาดใหญ่เยื้องยว
ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง ศูนย์ หก หก หก
Play Game Same Me Play Game Same Me มาเจอกับ Play Game Same Me นะกับผมดีเจตั้มอภิวัฒน์นะครับ เมื่อพี่ตั้มกดไลฟ์นะฮะทางเราก็พร้อมกด love นะฮะทำดีนะครับวันนี้ก็คือทักทายคุณผู้ฟังในจำนวน สองเค นะ <laughs> สองคนด้วนเออประมาณนี้นะฮะเอาล่ะแล้วก็มีส่งมาแซวกันบอกว่าเออดีเจเป็นอะไรพูดรัวไปหมดเลยนะครับเป็นคนง่วงนะครับ <laughs> มาจาก Play Game Same Me นะฮะกับค่ำคืนวันอังคารเบิกบานใจนะฮะกับผมดีเจตั้มอภิวัฒน์นะครับเอาล่ะเรามาเล่าข่าวเกมกันแบบว่าเรียกน้ำย่อยกันนิดนึงนิดหน่อยกันก่อนดีกว่านะฮะสำหรับเกม Overwatch สอง นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนว่าภาคแรกเนี่ยนะฮะเกมนี้เนี่ยกลายเป็นแบบว่าโด่งดังดังโด่งในเรื่องของการแบบ gameplay ที่แบบมันสนุกสนานไงซึ่งส่วนตัวตั้มไม่ได้เล่นอันนี้บอกตรงนะฮะแต่ว่าก็คือด้วยความที่ ทางด้านของ gameplay ของเขาและก็ความฮิตของเขาเนี่ยนะฮะมันก็คือแบบถูกจัดอยู่ในการแข่งขัน e-sport ด้วยนะครับและก็แน่นอนว่าตัวละครของเขาเองนะก็มีจุดเด่นเอกลักษณ์จะบอกว่า Overwatch เนี่ยนะฮะก็คือเป็นหนึ่งเกมที่มีคนอ่ะคอสเพลย์เยอะมากๆเลยด้วยนะแต่จะบอกว่าอ่ะก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาบอกว่าเขาเนี่ยก็คือสร้างภาคสองกันมาแล้วด้วยนะครับก็ก่อนหน้านี้มันมีดราม่าแล้วล่ะนะว่าแทนที่จะไปสร้างภาคสองเนี่ยทำไมคุณพี่ไม่เอาคอนเทนต์ทั้งหมดมาอัปเดตในภาคแรกให้หมดคะเนี่ยไม่เข้าใจ นะก่อนหน้านี้มันก็มีการถกเถียงกันไปแล้วล่ะนะฮะล่าสุดนะฮะทางด้านของ Blizzard Entertainment นะครับเขาก็มีการออกมาประกาศกันแล้วนะครับว่าเดี๋ยวนะครับให้คุณได้เตรียมตัวกันไว้นะครับเขาอาจจะมีการปล่อยนะครับ beta test นะให้คุณได้เล่นกันนะครับในช่วงประมาณกุมภาพันธ์นี้นะฮะซึ่งก็ตรงกับงาน BlizzCon Live สองพันสิบเอ็ด เลยนะอ่าสองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราได้เคยเล่าไปแล้วด้วยนะฮะซึ่งเขาก็มีการจัด BlizzCon กันนั่นแหละนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนไปเป็นในรูปแบบออนไลน์แทนประมาณนี้นะครับอ่ะแน่นอนนะว่าใครที่เป็นแฟนๆเกมนี้นะครับก็น่าจะได้รอเล่นกันกับภาคสองนะอยากรู้เป็นยังไงเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะมีเพื่อนๆน้องๆหลายคนก็เล่นเกมนี้กันอยู่นะฮะด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างพอนะฮะที่จะเล่นทุกเกมแต่ว่าก็เคยดูคลิปบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็เออสนุกสนานดีเหมือนกันนะครับอ่ะก็รอกันเขาบอกแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวจะมีการเตรียมปล่อย demo ก็คือ beta test นั่นเองในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้านั่นเองในงาน BlizzCon Live สองพันยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะ Play Game Same Me Play Game Same Me อีกหนึ่งข่าวไปแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือเราอ่ะก็เล่าให้ฟังกันบ่อยๆนะว่ามีแบบในโลกนี้มันจะมีคนที่แบบว่านึกพิเรนพิเรนนะอยากจะจับสิ่งของนู่นนี่นั่นนะมาทำเป็นอุปกรณ์เล่นเกมใช่ไหมก่อนหน้านี้เคยเล่ากันไปว่าเขาเอาไอ้ตัวไหนนะไอ้เครื่องคิดเลขอ่ะหรือว่าที่ตรวจครรภ์นะคุณนะฮะไปเล่นเกม Doom เฉยเลยนะฮะ Doom แบบสมัยเก่าๆเลย <laughs> หาทำอีกแล้วเด้อเออแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของ Ring Fit นะครับแน่นอน Ring Fit เนี่ยคือก่อนหน้านี้ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยมันกลับกลายเป็นแบบอุปกรณ์การเล่นเกมของ Nintendo Switch นะฮะที่ค่อนข้างขายดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าไว้ออกกำลังกายไปด้วยเล่นเกมไปด้วยประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะมี motion sensor ใช่ไหมที่มันจะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเฉพาะแล้วก็ใช้จอยในเวลาแบบว่าสมมติเกม Ring Fit เนี่ยเขาก็จะมีการแบบเหมือนบางเกมวิ่งใช่ไหมก็เอาจอยไปไว้ที่ขาเพื่อที่จะให้มันรับสัญญาณว่าเอ้ยเรากำลังแบบก้าววิ่งประมาณนี้แหละนะฮะแต่ว่าล่าสุดนะครับมีพ่อหนุ่มชาวยูทูบเบอร์นะครับไม่รู้นึกคลึ้มอะไรนะฮะเอา Ring Fit นะครับของ Nintendo นี่แหละนะฮะมาเล่นเกม อาร์ พี จี อย่าง Zelda Breath of of Wild นะฮะก็คือเป็นเกม อาร์ พี จี ที่แบบโลกเปิดอ่ะคุณง่ายๆว่าคุณคุณต้องวิ่งไปตามทุ่งเพื่อตีมอนอ่ะประมาณนั้นแหละนะคล้ายๆเกม Genshin ประมาณนี้ที่คุณเล่นกันอยู่นะฮะแต่ว่าคือคือเข้าใจไหมคุณว่ามันเป็นเกมที่โลกเปิดแล้วมันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะซึ่งแน่นอนว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ได้ทดลองเล่นดูว่าเออนะเผื่อว่ามันจะมี area ในการวิ่งได้เยอะขึ้นประมาณนี้นะอาจจะทำให้เขาเนี่ยนะฮะใช้เกมนี้นะฮะเล่นคู่กับ Ring Fit เพื่อการลดน้ำหนักก็ได้นะ มีการทดสอบกันไปนะครับ ปรากฏว่านะครับล่าสุดนะฮะชายคนนี้ก็ได้ออกมาอัปเดตกันนะฮะว่าอ๋อนอกจากว่ามันไม่ได้ช่วยให้เขาเนี่ยน้ำหนักลดลงตามที่ตั้งใจแล้วนะ แถมยังเป็นการเล่นเกมที่ค่อนข้างทรมานผมมากๆเลยทีเดียว <laughs> แน่นอนว่าไม่ได้อุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับการออกท่าทางฟันดาบฟันมอนเออนะมันก็ไม่แปลกหรอกนะที่มันจะแบบว่าทำให้คุณเล่นเกมแล้วรู้สึกมันเป็นปัญหามากกว่าสนุกสนานนะอ่านี่คือเป็นเป็นความพิเรนแหละบางทีเขาก็น่าจะรู้แหละ แต่เขาแค่อยากจะลองเล่นขำๆทำ YouTube อะไรอย่างนี้แหละนะฮะอ่ะก็เอามาเล่าให้ฟังกันนะเป็นสองข่าวเกมนะฮะกับช่วงนี้จ้า Play Game Semi กับผมดีเจตั้มอภิวัฒน์นะครับ Play Game Same Me Play Game Same Me ก็ติดตามกันได้ทุกวันเลยกับ Play Game Same Me นะฮะก็คือจะมีข่าวมามากน้อยก็คือแล้วแต่วันนะครับเพราะวันนี้เนี่ยก็คือข่าวไม่ค่อยมี <laughs> ต้องยอมรับว่าข่าวในวงการเกมเนี่ยบางทีมันอาจจะมีแบบไม่ได้แบบไม่ได้อัปเดตเหมือนทุกวี่ทุกวันเหมือนข่าวทั่วไปไงคือเราก็พยายามที่จะคัดประเด็นที่มันแบบสดใหม่หรือว่าประเด็นที่แบบว่าเออคุณฟังแล้วคุณเข้าใจได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าบางประเด็นเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะมีศัพท์ทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับคือเล่าประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่จบประมาณนั้นนะอ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องของอย่าหาทำนะจ๊ะไปฟังเพลงใหม่จากตอมชนะการกัน